สวัสดีค่ะทุกคน พ้อกันอีกแล้วกับช่องดับเบิ้ลที ชวนชิมจ้าพี่น้องจ้า มาค่ะ มื้อนี้ติ๊กได้มีโอกาสมาเที่ยวทะเลนะจ๊ะ ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาเที่ยวทะเลนำกันค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศทะเลโปรตุเกสนะจ๊ะ ทะเลบ้านเพิ่นค่ะ อันนี้เป็นทะเลแอตแลนติกนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่านักท่องเที่ยวเขามาเที่ยวนะจ๊ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็จะมีคนไทยบางกลุ่มบางคนที่เขาเจ้ารู้จัก เขาเจ้าก็จะมาเที่ยวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งบรรยากาศรอบทะเลค่ะ จุดตรงนี้เขาเอิ้นเป็น น่าจะเป็นทะเล ปากอ่าวทะเลจ้ะ ที่ว่าคนนักท่องเที่ยวสามารถลงไปเที่ยวได้จ้ะ แต่ว่าจะต้องปีนหน้าผาลงไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าติ๊กปีนลงบ่ได้ค่ะพี่น้อง ก็เลยอยู่อันข้างเทิงรออันทีมงาน รอเพื่อนๆ เพื่อนๆก็พากันปีนลงไปแล้วค่ะ ติ๊กใจบ่สู้อีหลีลงบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยขอเก็บคลิปเก็บภาพอยู่ข้างบน อยู่ข้างเทิงรอเพื่อนๆ รอพี่น้องขึ้นมานะจ๊ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆอีกครั้งนะจ๊ะพี่น้องจ๋า พร้อมแล้วไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ไปค่ะ อันนี้จะเป็นทะเลแอตแลนติกเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ทะเลลึกค่ะ บ่สามารถลงเล่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าได้เนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีจุดที่เขาเจ้าเปิดให้เล่นได้เนาะจ้ะ เพราะว่าจุดนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นจุดที่สามารถเล่นได้แล้วก็ตื้นที่สุดจ้ะ ก็เวลาลงก็คือต้องปีนหน้าผาลงค่ะพี่น้องจ๋าแต่สำหรับติ๊กคือมันอันตรายเกินไปค่ะ บ่กล้าเสี่ยง บ่กล้าเอาชีวิตมาเสี่ยงค่ะพี่น้องจ๋าก็เลยต้องยืนเบิ่งข้างเทิงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ไปเบิ่งพร้อมกันเลยจ้า ข้างล่างก็จะมีนักท่องเที่ยวนะจะมีฝรั่งลงไปอาบแดดลงไปเล่นน้ำลงไปถ่ายรูปค่ะหลาย แต่ว่าติ๊กก็บ่กล้าพาพี่พาน้องขยับเข้าไปอีกค่ะกลัวค่ะ แต่มันสุดยอดค่ะบรรยากาศดีค่ะลมพัดเย็นสบายค่ะ แดดออกหน่อยนึง เพื่อนพอดีเพื่อนมาเพิ่มอีกคันนึงค่ะ แต่ว่าลงบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวไปหาเพื่อนกัน ลงบ่ได้ <laughs> ฉันบ่ลงไงฉันกลัว นี่นะจ๊ะ เบิ้ง เดี๋ยวจะมี ภาพตอนที่ทางที่ปีนลงไปค่ะ กำลังว่างนะ <laughs> เดี๋ยวยังมาเบิ้งวิวข้างๆนั้น เนี่ยมองฝรั่งนั่งไหม ไอ้มัดขาอ่อนแน่เลย แต่ว่าบ่เป็นหยังดอก เขา ลงได้อยู่ละฉันบ่ไหวฉันขอถอย ฉันกลัวอีหลี ฉันเสียว ฉันบ่ใกล้กันฉันบ่เข้าใกล้ เพื่อนถ่ายรูปจ้ะพี่น้องบ่กล้าลงไป ย่าน เดี๋ยวมาเบิ่งวิวตรงนี้กันฝรั่งเขาเจ้ายืนเบิ่งนี่หยัง
ลงไปได้อยู่แต่ว่าบ่ไป
มันลงได้อยู่ถ้าเธอใจสู้น่ะ แต่ฉันขาฉันสั่นเบิดเนาะจนฉันไหายเนาะ
เจ้าของบ่เคยลง
เออมันบ่เธอ มันเป็นหน้าผาที่แบบว่ามันเสียวโพดน่ะ ฉันบ่ไหว <laughs> หน้าผาปีนลงอ่ะพี่น้องหน้าผาลงไป มองจุดถ่ายรูป สู้บ่ได้ค่ะ ขอถอดใจบ่ไหวขออยู่ตรงนี้ดีกว่า เออ คณะฝรั่งมานั่งรับลมจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ยืนแบบ ว่าย่านอีหยังเลยอะ ไปเด้อ
ไปเห็นเนี่ย
เธออย่าลงไป
บ่ไปย่าน
<laughs> ฉันก็ย่าน เธอปลดล็อกไป มือฉันสั่นเบอร์เธอฉันย่านอีหลีเอาภาพนิ่งหรือวิดีโอเนี่ย ภาพนิ่งนะ เอออะเด้อหนึ่งสองสาม โอเค เปลี่ยนท่าเนี่ยยกมือเนี่ย เออหนึ่งสอง เออ ได้ นี่มันมีทาง ไปได้อีกนะ ทางเข้าดูเข้าชมทะเลจ้ะทุกคนดูสิ ทะเลแอตแลนติกนะคะ สีฟ้าคราม อลาม นี่จ้า เห็นไหม เขาเจ้าปีนลงหน้าผาได้เขาเจ้าก็ได้เบิ่งอ่ะพี่น้อง ติ๊กเข้าบ่ได้อีหลีติ๊กใจบ่ถึง ติ๊กกลัวความสูงค่ะ ดอกอีหยังบ่รู้ค่ะพี่น้องจ๋าบานน่ารัก อะไรคะ ถ่ายรูปจะต้อง ปล่อยผม โอ้มันเป็นแบบ หินโขดหินตะย่านแฮะ ฝายกั้นน้ำ
นี่จะเป็นคลิป ทางลงทางปีนลงหน้าผาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าจะเป็นทางชันแบบนี้เลยค่ะ
เฮ้ย เชียว ฮะ
ลงไปยังจุดชมวิวจุด
อะหยัง
เล่นน้ำทะเลจ้ะ
บ่ อยากให้ ย่าน
ถ่ายคลิปตอนย่างลง
เอาอากาศโลกขาสั่น ไม่ย่านวะ โอ้ยตาย
คือเว้าง่ายแท้
เอาพาเนาะบึงเนี่ยยังบักสูงนะ
พูดลังคนขาอ่อนแล้ว
อากาศลงไม่เสียว ไปแม่บ่ได้กล้าลงก่อนได้ตามดากดอก
เดี๋ยวสิหลีใครเด้อ
อย่าว่ามาเก็บกระเทียมแบบตามโขดหินแบบนี้เถอะ
โยท่านเลย ก็บอกไปลงไปให้มันหอนหลองให้หมูได้ดึงน้ำเสียกนะคือจะหมูดึงกับที่ว่าหมูญาติ
มีนักท่องเที่ยวครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวหลายอยู่ สำหรับคลิปนี้พอแล้วค่ะพี่น้องจ๋าไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ติ๊กขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องดับเบิ้ลที ชวนชิมนั่นด้วยจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย